大家好สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
H S K หกวันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 对手 对手 อยู่ใน H S K ห้า เป็นคำนามแปลว่า คู่แข่ง หรือ คู่ต่อสู้ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我从来没遇到过这么聪明的对手。我从来没遇到过这么聪明的对手。ฉันไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่ฉลาดขนาดนี้มาก่อน และตัวอย่างที่สอง 我觉得他是一个很难对付的对手。我觉得他是一个很难对付的对手。ฉันคิดว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากมากคนหนึ่ง
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน。